ไข่มันเนี่ยมันปูไงแล้วเขาก็ผัดไง
ยูริ
อันนี้เป็นข้าวมัน
ว่าหันคือจับมันอยู่มันคือเป็น สุกเลยเหรอ
เมื่อกี้ยังเตือนมันอยู่ครับ
<laughs> ตอนนี้ได้กินนั่นแล้วบ่
แมนครับ
ปาดไปสองตัวเลยนะ
เป็นกล้ามเลยนะ ดูให้ดูเปิดให้ดูปรึ้มอุ้ยแดงจึงปึง
แล้วมันดีที่เขา แกะให้เราหมดแล้วไม่ต้องมานั่งแกะกินเอง
ไหนดูซิ นี่เลยแดงๆเลย ที่มืออันนี้ที่อะไรซุมแซ่บเนี่ย
แดงสีแดงเนี่ย
แดงๆอ่ะ
นี่เหรอ อ๋อ ไหนดูซิ
อื้อหือ มันรู้ไส้กินดูป่ะดิ เป็นเลย
บอกคุณแม่บอกแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะนี่เธอดู
กินดีอยู่ดีค่ะ
นี่
ไม่ต้องห่วงนะกินดีอยู่ดีอยู่
ไม่ต้องห่วงนะกำลังย่ำป้อนอยู่ ไม่ต้องย่ำลูกไม่ได้กินนะย่ำป้อนอยู่ปะเนี่ย นัวมาก
อาหารเต็มโต๊ะวันนี้
เหลือยังเหลือ lobster อีก
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
ยังเหลือ lobster ไง
ยังเหลือ lobster ไง
คือหลายแท้
กุ้งใหญ่เขาข้าง
ผู้ใดเกิดนี่วันเกิดผู้ใดเนี่ย
เกิดอยากกิน
มือแรก
มีเล็กที่เกาหลี
ไปเรื่อยผู้ใดอยู่
มันราคามันต่างไหม
กรุงเทพอะ
บินทำเนี่ยคนนึงต้องใช้ budget เท่าไหร่ปกติแล้วคนบินมาทำไหม
ต่าง
หนึ่งเคส ต่างคือแพงกว่า
ก็ คือ
ปาด กลับไทยพุ่นละ ทำไปแซม
แรง
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมแล้ว กุ้งอะไรนะ เครื่อง
lobster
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 อันนี้ก็ตก สองตัวนะ
ยูริ
แต่
อย่าให้มันเหลือนะวันนี้นะ
ล็อบสเตอร์สู้ๆ
สู้ๆ
อย่าให้มันเหลือนะวันนี้นะ
เริ่
ดูสิ
มสู้ๆแล้วนะ
ดูสิอันนี้ อุ้ยอันนี้มันเป็นอันนี้มันเหรอกำปั้นมันเหรอ
กล้ามกล้าม
เมียน
ที่เมื่อกี้สู้มืออยู่เลยนะ
เนี่ย
มันสูงมือแล้วครับไอ้ายมาดิ
กำปั้นมันนะเนี่ย
ลุยค่ะยูริ
หอม
แม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่ายูริ
ไม่ต้องห่วงนะคะว่ายูริ
จะอดอยากดิ
จะอด
เขาเปลี่ยนถ้วยให้เราจ้า
ดูจากเปลือกที่ยูริกินนะฮะ
เราได้ถ้วยใหม่จ้า
มันเป็นยังไง
มันนัวไหม
แม่นครับเป็นหอมหอมครับ
มันเป็นหอมหอม
เพิ่นบ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดในห้องเนาะ
มันเป็นหอมหอม
อืม
ซีฟู้ด
อันนั้นมันสูมือมาทันอีกเด้
อันนี้ยกขึ้นมายกขึ้นมาเลยเอ
กิน
เอ้ยมันสูมือผมเมื่อกี้
๊
กำปั้น กำปั้นปู
กำปั้นมัน
เสียดายแต่ว่ามีชีสเนาะ ถ้าอบชีสจะหอมมาก
เอาเขาย่างอยู่ไม่ได้โดดมันตัวไงเนาะก็ไม่ได้สุก
มันเน่า
ใช่
อร่อย มันสด
มันหวาน
มันเด้งดีนป่ะ
มันสู้ลิ้นบ่
พูดเลย
แต่มันสู้มือแต่มันสู้ลิ้นแล้ว
นี่ค่ะอิ่ม
ขนาดไม่ได้กินข้าวอะไรมีแต่กินกับแต่กลับมันไม่
ยูริมาแต่งหน้าทำผมสไตล์เกาหลี
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้มากับ พ่อบิ๊ก
มัน ใช่ครับ
เป็นภาพไม่เห็นอยากจะเห็นแล้วเบิร์ดแล้วโอ้ย
ผมเฮ็ดนำเบิดครับผม
อันนี้จะเป็นเกาหลีใช่ไหม
ใช่ครับผม
หน้าเกาหลีอยู่แล้วนะนี่ยูริน่ะ
โอ้ย
ผู้ชายก็ผ่านตัวมาแบบง่ายๆเลย <laughs> ว่าหน้าเหมือนกับเขาอยู่
อืม ผมนึกว่าไม่
โอเคนะครับผม อันนี้รอดูหาเบื้องตอนแต่งเดี๋ยวเนาะ before after ใช่ไหมครับสิเป็นคนละคนเลยบ่นี่ที่เป็นคนเก่า
เออเอออะอะไรก็ครับ
สิเป็นคนละคนเลยเป็นคนเก่าอยู่แต่งแล้วนี่
เอ้ยคนละคนคนละคน
เออโอเคครับไปดูตอนเสร็จนะครับ หนุ่มเกาหลี แต่งหน้าทำผมโดย ช่างเกาหลี ช่างเกาหลีเต็มๆเลย มาแล้วครึ่งหนึ่ง
นะครับ
จะเป็นหนุ่มเกาหลีแล้ว
ใช่ครับผม
จะได้เปลี่ยนบัตรประชาชนเป็นประเทศเกาหลีแล้ว
แมนครับผมเสียได้มาอยู่นี่แล้ว
อ๋อ
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น
จีบสาวเหรอ
ไม่ไม่
แต่มันแจ้งเกิดอยู่เกาหลีแล้วสะดอก
ใช่
มาได้เครื่องมือนึงก็เป็นหนุ่มเกาหลีแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวดูตอนใกล้เสร็จนะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับผม
집이 으리으리 아까 보니까 딸도 있고 딸 두 명 이혼했네. 난 처음에 그쪽인지 의심했거든.
ไว้
เอ้า
อุ้ยบอลขึ้นรอเนี่ยครับ
อยู่นี่คือรอเถอะลูกป้าคือยังคนอาบน้ำนะลูกเนาะ คือยังอาบน้ำแล้วนี่ละ
แต่ว่าที่จริงมันก็หนาว
ป้า อาบน้ำมาเบิ่งไว้เด้อรอป่ะนี้อันนี้แบบ ช่างเกาหลีแบบที่แบบร้านนี้คือร้านดังเลยพามาแต่ง นะเป็นร้านแบบแต่งให้แบบดาราเกาหลีนักร้องซูเปอร์สตาร์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ
ใช่ อืม
วันนี้ก็เลยมาลองดู เบาหน้าไหม
เบาหน้ามาก
แม่นางมันไม่ใช่แซมแต่งเนาะแม่แซมแต่งหน้าหนามาก แม่แซมแต่งหน้าแบบ10 เซนอันนี้เหลือกี่อันนี้แค่ 0.5 เซน
อืม
รอติดตาม
ฟ้าดู ดูใกล้สิ
ใช่ครับผม
เขาเรียกว่าเซ็ตผมแบบเปียก
ฟ้า
เปียก ไม่ได้จากเซ็ตนะฝนตก
ตัว
โอเคเดี๋ยวเราไปเดิน ชมบรรยากาศอุ้ยร้านแบรนด์คลิปเป็นตาเสียเงินมาก
<laughs>
เป็นตารูดบัตรใช้สิทธิ์มาก
ใช้สิทธิ์
พลังประชารัฐ บัตรประชารัฐ
<laughs>
คนเรากับเป็นศิลปินเนาะเป็นศิลปินไม่ต้องมานั่งรถแท็กซี่รถ แบรนด์ส่วนตัวหรอก
อืม
หัดมานั่งรถแบบรถบัสรถเมล์ชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง
ลองเบิ่งบ่
จะได้รู้ว่า การที่มากับบอสบิ๊กต้องดูแลบอสบิ๊กนะเพราะว่าลิ้นเริ่มรัวแล้วนะ
ลิ้นใครรัว
ลิ้นน้องยูริ
ลิ้นบอสรัว
น้องยูริจะรู้ได้ไงล่ะ
ยูริต้องดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่า
ยูริกินแต่น้ำเปล่า
วันนี้เราก็โอเคอยู่ แต่ว่าเราขึ้นรถอะไรนะ191
ไม่ใช่
อ๋อ
262 262
262
ฮะ
เลขที่ออก
ไหนๆบอสก็ดูแลมานานแล้ววันนี้ก็ดูแลบอสบิ๊กด้วยยูริเอ้ย
เลขที่ออก
ถ้าบอสขึ้นรถขึ้นซีขึ้นรถถึงสายวันนี้
262กันวะ
ฮะ ใช
262
่ ไม่ใช่รถเมล์สาย8บ้านเรานะ
262 อีก4 นาที
นี่เป็นรอรถเมล์ครับ
อีก 4 นาทีนะครับ เราจะไป ต่อ
รถเมล์มันจะเข้าช่องนี้ตลอดเลยใช่ไหม นี่ช่องรถเมล์
เขามีแอร์เหรอ
ช่องรถเมล์
เหลือ3 นาทีแล้ว
เปลี่ยน feel บ้างอย่าเป็นคุณชายหลาย แม่ขวัญโอนเงินมาเร็ว
4 นาที
พาไปเที่ยวเมียงดง
จะเช่ารถขับเหรอ
เขายิ่งบอกอยู่ว่า
อี
เงินให้คนเปลี่ยนไปเอียงไปสู่เวทีลำเอียงเอียงไปสู่เวที ไม่มีหรอกเขาก็ทำตาม ยูริมานี่ก็พี่เอเป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ไม่วาสนา
แมน
ใช่ใช่เอาจริงซื้อให้หมดทุกคนนี่แหละ
จะไม่เกี่ยวอะไรกับใครได้ยังไง
ไอ้ขั้นนี้วะนี่
เราต้อง
บ่แม่นบ่แม่น
เราอย่าไปอิจฉาเรามีลูกเราก็ต้องรักลูกเรา ถ้าเราเป็นโรคอิจฉานะมันอันตราย หมายความว่า เห็นน้องมา ใครเป็นคนจ่าย นี่คนจ่าย เขามีคนจ่ายให้เขาวันหนึ่งอ่ะไม่รู้กี่คนไม่ใช่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว มันอยู่ที่ผลงานอยู่ที่ความดึงดูดด้วยเพราะแล้วอย่าทำให้ศิลปินติดกัน FC น่ะ จะไปหาโพสต์นั่นนี่นู่นอันนั้นอันนี้หลาย เรามีเหลี่ยมไล่เขาเถาแล้ว
แต่
เราต้องมีสตินะ
บอก
นี่
ใช่
คืนนี้มีแจ็คพอตบอก
ตัวเองคืนนี้ด้วยนะ
มีสติ
เออ
ต้องมีสติเพราะพรุ่งนี้เข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ตาย
11 โมงนะ11 โมงเช้า
ไม่ตายแล้วใครจะตัดเน็ตก็ไม่ได้เติมเน็ตมาเต็มที่
2 เครื่อง
แล้วเด็กเกาหลียิ่งแรงนะ
เออเน็ตเกาหลียิ่งแรงนะเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นว่าขึ้นลิฟต์ในเกาหลีเนี่ยไม่ตัด
เหรอ
ใช่
ใช่ เน็ตยิ่งแรงจะมาแล้วจะมาแล้ว
ในโรงแรมเมื่อกี้เน็ตไม่ตัดนะ เสียงอะไรอ่ะ
อืม
รถใกล้จะมาแล้ว
เรื่องข้างใต้เขามีรถไฟเหรอ
รถไฟทางใต้นี่ไง
เทรน